นี่พ่อไกรทองที่พ่อเล่าให้ฟังยังไงล่ะจ๊ะ ส่วนนี่ ตะเภาทองลูกสาวคนเล็กของฉัน
ตะเภาแก้วตะเภาทอง ชื่อไพเราะทั้งสองพี่น้องเลยนะขอรับ
อืม <laughs>
เจอกันอีกแล้วนะเจ้า
แต่ข้าไม่อยากเจอ
เราเพิ่งพบหน้ากันไม่กี่ครั้ง ข้าไปทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจหรือ ถึงไม่ชอบข้า
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องอย่าทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย เอาเป็นว่าอย่าเข้าใกล้พี่สาวข้าอีกก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นข้าไม่เกรงใจแน่
แล้วทำไมข้าถึงจะเข้าใกล้แม่ตะเภาแก้วไม่ได้ ข้าไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีไม่งามเสียหน่อย
เกี้ยวพาราสีพี่ข้าแล้วยังจะหน้าด้านบอกไม่ได้ทำอะไรอีกหรือ นี่ถ้าไม่เห็นแกว่าเอายามาให้พ่อข้าตะเพิดออกจากเรือนไปแล้ว
ที่แท้ก็เรื่องนี้เอง แต่ข้ายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพราะหากชายเกี้ยวหญิงผิดแล้ว ความรักก็คงผิดทั้งหมด อีกประการ ของแบบนี้ ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกเจ้า ถ้าจะห้ามข้า ก็ต้องห้ามพี่สาวเจ้าด้วย
คนหน้าหนา ไม้ทำพื้นเรือนข้า ยังไม่หนาเท่าหน้าเจ้าเลย
มีอะไรหรือ
ข้าจะมาเตือนพี่เรื่องพ่อไกรทอง
เจ้า เจ้ารู้
ชายคนนี้เจ้าชู้นักพี่อย่าไว้ใจเป็นอันขาด
แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าพ่อไกรทองเจ้าชู้
เออ ก็ดูหูดูตาท่าที ก็รู้แล้วไม่ใช่หรือหูตาแพรวๆขนาดนั้นไว้ใจเขาไปได้อย่างไร
พ่อไกรทองเป็นพ่อค้าพ่อขายย่อมจะช่างเจรจา แต่ก็มีน้ำจิตน้ำใจไม่ใช่แค่กับพ่อเรากับคนทั่วไปที่ค้าขายด้วยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นคนยุติธรรมมีน้ำจิตน้ำใจ อาจจะทำให้เจ้าเข้าใจผิดได้กระมัง
ไม่ผิด เรื่องน้ำใจกระไรก็เรื่องหนึ่ง แต่ผู้ชายคนนี้เป็นชายเจ้าชู้หลายใจข้าดูไม่ผิดแน่ ที่ข้าพูดอะเป็นเพราะว่าข้าห่วงพี่นะ ดูก็รู้ว่าจะมาเกี้ยวพี่ คนเจ้าชู้ ผู้หญิงคนไหนได้ไปมีแต่จะเสียใจไม่รู้จักจบจักสิ้น เชื่อข้าพี่อยู่ห่างๆไว้เถอะนะ
รู้ดีเหลือเกินนะแม่น้องข้า เจ้ารู้จักผู้ชายมากี่มากน้อยกันจ๊ะถึงได้มาสอนพี่
ไม่เกี่ยวว่ารู้จักมามากเท่าไหร่หรอกจ้ะ ผู้ชายเจ้าชู้มันดูออกข้าเตือนพี่แล้วนะให้อยู่ห่างๆผู้ชายคนนี้เอาไว้ถ้าเกิดน้ำตาเช็ดหัวเข่าเมื่อไหร่ อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง